กูมาถึงจุดนี้ได้ยังไง จุดที่ต้องขับลีมูซีนหนีตำรวจ <laughs> อ้าว รอดแล้วว่ะ อ๋อ ติดดาวเลยนะ
โทรโทรโทรเคลียร์คุณเคลียร์เคลียร์กับ
อ๋อเลเตอร์เลเตอร์
เลเตอร์ให้แต่ตอนนี้ดาวขึ้นมาอีกแล้ว
เอาแล้วมันขึ้น
ใครทำไรเขาลิมูซีนไปตีหลีผมว่าก็ไม่ได้เนี่ยคุณตี
เรื่องอะไรเนี่ย คุณว่าผมขับลีมูซีนไปตีหลีจะได้ปะ
บ้าตีแต่หัววัน
โอ้
ในหัวมีแต่เรื่องอุ๊ย
โห หลังคาไป ไอ้หลังคาลีมูซีนกูไปแล้ว มันเบรกไม่ได้วะลีมูซีนอะโอ้ ระเบิดแม่งปักอยู่ท้ายรถ
ดาวไม่ขึ้นด้วยว่ะ
มีด้วยเหรอคุณตี
แม่งดังติ๊ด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 อยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ ถ้ากดนี่แห้งเลยนะ
ไป
อ้าวสามดาวเลยทีนี้
ใครคุณตี้อีกแล้ว
โอ้โหคุณฟ้าระเบิดคุณเมื่อกี้นี่เลย
คุณตี้อ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ ผมเหรอ
คามือเลย
โอ้
ฝ่ามือ
ผมจะเอาลีมูซีนไปตีหลี่ให้ได้เนี่ย
เฮ้ยคอปเตอร์มา
โอ้โหคอปเตอร์เลยเหรอ ลีมูซีนนี่มันขับยากจริงๆนะบอกเลยโอ้ข้างหน้านี่หลายคัน
ไหนใครจะเอา ใครจะเอา หืม
กว่าจะเลี้ยวได้
โห คามือเลย
ต้องให้คุณอ๋องพาลีมูซีนไปซ่อมอีกแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยตำรวจมา อ้าว
เอาให้รอดจากตำรวจก่อนนะครับคุณตี เพิ่งโทรหาเลเตอร์ไปโทรซ้ำอีกไม่ได้ครับ
นี่ผมเปิด สามจี ผมถือมือถืออยู่เปิด สามจี ได้ข่าวว่าล้อแตก ยางแตก
อ้าวชิบหายแล้ว ยางแตกอะฮะ อืม
ไม่ได้แล้วครับคุณตี
อ้าวงานเข้าแล้วกูไปแล้ว
ลงน้ำนะครับ
เฮ้ยลีมูซีนมัน
เอ้ยยังไง
เฮ้ยลีมูซีนมันขับในน้ำได้คุณดูดิ
เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยคุณจะดูถูกลีมูซีน คุณอ๋องคุณบอกว่าเอา
นี่ไงครับจมน้ำแล้วมันจะจมอีกแล้วครับคุณตี
เรียบร้อยซึม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ มึงขึ้นลีมูซีน มึงต้องขึ้น <coughs> เอากูโดนยิงแล้ว โอ้ลีมูซีนที่รัก
ทางตั้งเยอะขับลงน้ำ
ของนี่โหดเกิน
มึงเคยเห็นไหมสู้ตำรวจมือเปล่าอ่ะเอาดิ อืมอืมมาดิกูนี่จ่าตีฟ assassin ไม่นะจ่าตีฟ assassin นี่นะสู้ตำรวจมือเปล่านะมึง มึงอย่างนั้นนะมึงอยู่นั่นนะมึงรอกูก่อน นี่กูวิ่งบนน้ำเลย รู้จักไหม จ่าตีฟ <laughs> จ่าตีฟ assassin อ่ะสัตว์
อ้าวดาวหายแล้วเว้ย
เอาดาวหายผมนี่สี่ดาวเลย
หายแล้ว
มึงเอาอะรู้จักไหมจ่าตีฟ assassin อะ เอาอะฮะเออช่วยผมหน่อยเออนั่นแหละ มึงรู้จักไหมจ่าตีฟ assassin อะ มึงโอ้
เฮ้ยต้องขึ้นทางขวาขึ้นทางขวาต้องไปทางหาง
อ่ะ
ไปเลย
โอ้โหเอากันเลย
เดี๋ยวดิ
อย่างนี้มันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวดิ
ไม่ได้ตกนะ
ไหนลองดิลอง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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณอาก่อนรอคุณอาก่อน
สักพักมันจะเสียหลักล้มเลย
งั้นผมต้องยืนผมต้องยืนหลักดีๆเดี๋ยวนะขอเอาขา
เออขึ้นได้แล้ว
นี่
โอเค
นี่
<laughs> กูว่าแล้ว ประตูมีขึ้นประตูดีกว่า
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยทำอีกทำอีก
<laughs> ไอสัตว์กูหมั่นไส้มานานละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปพัดตกตาย
เฮ้ยลุกลุกไปพัดตายแล้ว
นะ
หัว หัวโค้งหัวโค้ง
ไอ้เหี้ยโคตรควายเลย
แม่งโมโหแล้วมึงอะไรของมึงเนี่ย ฮ่าขึ้นละขึ้นละโอเคขึ้นละ
ไปคุณตี้ไหนไปรับคุณตี้ก่อน
ฮะนี่ผมเข้ามาในสนามบินได้แล้ว พาเพื่อนมาเยอะแยะเลย
นั่น มีเพื่อนมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโหทางดีๆมีไม่ไป
เดี๋ยวดิ
นี่เราเราขับเป็นรถก่อนไงตอนแรก
เดี๋ยวดิ ไม่ จอดดิ เดี๋ยว
ไหนวะ
ขับรถตามอยู่ข้างหลัง
มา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 
ไอ้คนขับตามก็ตามนะไอ้คนขับ
โอ้โห แม่งนี่มัน Fast and Furious ชัดๆ
ปัดหน้าสี่แยกก็ปัดหน้าสี่แยกเลยเออ
เปิด
ด้วย
นั่นไง ไอ้เหี้ย triple kill กูว่าแล้ว
Fast and Furious
มันเสียเวลาไหมเนี่ย เราไปเอาเครื่องบินทหารกันไหม
เอาอะไรเหรอ
นี่
เอาจะไปเอาร้านขนมปังก่อนไม่ใช่เหรอ
นี่ขับขับเครื่องบินยกหน้านี่ขับเครื่องบินยกหน้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยรั่ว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 โอ้โห ตาย
เอ้ยโอ้โห
เนี่ยนั่งข้างๆคนขับเลยเนี่ย
เออไปไปปล้นร้านขนมกัน
ไป
อ้าวไล่ผมไปฝั่งนู้นอีก
เอา
กูซ้อมก่อนซ้อมยิงก่อน
เย้เค
แม่งยิงจรวดได้ป่าวะ
เครื่องบินแม่งโคตรโหดอ่ะ ลองคลิกขวาซูมหน้าดู
นี่ขนาดคุณสตีฟยังขับเครื่องบินตกเลยนะพี่เค
เฮ้ย อาร์ตอาร์ตหันหน้าอาร์ตี้ หันหน้าอาร์ตี้หันหันหลังมาหน่อยหันหลังมาหน่อย
ครับพี่ มันจะหันยังไงครับพี่
กดกดมุมมอง first person อ่ะ
มันกดยังไงพี่
กด V กด V
วีวี
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
V ครับพี่
เย้ สัสกูมาแล้ว
คนบ้า
<laughs>
เราอยู่คนบ้าใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยิงอย่างเดียวเลยดูนี่น่ะ เราอยู่คนบ้าฮะบ้าอาวุธ
กำลัง บ้าคลั่งกลางเมืองใหญ่แห่งลอสแองเจลิส
มันบ้ากามนะไอ้คนคนเนี้ยมันไม่ใช่
เดี๋ยวเรา
คนป่าคนป่าหัดขับ
บ้าคลั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์ฮะ
เดี๋ยวจอดก่อนติดไฟแดงแป๊บนึง
ไม่ใช่แดง
เนี่ยไฟแดง
เออเราค่อยๆหาไงร้านขนม
ชมเมืองอะเหรอ
เฮ้ยใครยิงเราวะ
เออ เนี่ยเราเราค่อยๆหาไปว่าร้านขนมมันอยู่ไหน
มันดิ่งแล้วนะมันดิ่งแล้วนะ
เฮ้ยคุณไฟแดงว่ะ
เอ อติดไฟ
เฮ้ย
ไฟแดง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 
แดงเฮ้ยเฮ้ยติดไฟแดงติดไฟ
โอ้ย
เฮ้ย
แดง
ไฟแดงไอ้สัสไฟแดงของมึงยิงแม่ง
ไฟแดง ที่ผายสะบัดหมดแล้ว
โดนไหมเนี่ย
ใครใครลงไปซ่อมอะไรวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนมีคนหล่นมีคนหล่น
เฮ้ยลงลงทำไม
ผู้โดยสารตกผู้โดยสารตก
เดี๋ยว ล่วงล่วง
มีคนตกเครื่องมีคนตกเครื่อง
ยิงกระป๋อมกระหม่อมนี่ได้ไหม
เดี๋ยวดิ จอดจอด
แล้วจอดได้ไหมเนี่ย
ได้โอ้โหใบขับขี่ผมซื้อมา
อุ้ยโอ้โหกระแทกขนาดนี้
ไอ้เหี้ยล่วง
เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น ไหนว่าร้านขนมเดี๋ยวหาร้านขนมก่อน
โอ้โหรถแม่งผ่านท้องล้อท้องเครื่องบินไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งขี่เครื่องบินแล้วแม่งเวียนหัวชิบหายเฮ้ยไปไปไป
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยระ
ไม่ใช่รถเมล์
ระดับไหนแล้วเอ้ยนี่ไง นี่ร้านขนมใช่ปะวะ
เล่นแบบ
เฮ้ย
ปล้นร้าน
จับเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปืน
ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ทางด่วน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 
โอ้ ยโอ้ย
เย็ดแค่
เฮ้ยเสาไอ้สายไฟสายไฟไอ้ดูช็อตช็อตไอ้เหี้ยตายตายกูตายแน่กูตายแน่
เฮ้ย เอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
กู กูตายแน่
หาย
ขึ้นขึ้นเชิญหน่อยเชิญหน่อย
โอ้ยสายไฟสายไฟสายไฟ
เชิญหน่อยโอ้โหโอ้โหหางติดหาง
เอา
เสือ
ติดเอาเอาชิบหายแล้วกูยิงแม่งไอ้สัส โอ้ยไปแล้ว ไอ้ผมว่าเราขับรถ
แม่งเหลือแต่หาง
ขับ ขับรถก็ดีนะ
เป็นอนุสรณ์สาวรีย์
เป็นทางเลือกที่ดี
อ่าปีนขึ้นมาครับแล้วก็ดู
โอ้โห
เอาลงทำไมนะ
โอหาเครื่องบินกู โอลาก่อนลูกรัก ไปจาน
เมื่อกลับมา
โอ้ยนี่เลยนี่เลย
กลับมาที่รถกันเถอะ
มาแตงมาแตงฟอร์ดมาแตง
เออ
เดี๋ยวมันนั่งได้กี่คนอ่ะ
มา
ซีซี
น่าจะสี่สี่
ไอ้นี่มันอันนี้นี่หว่าอะไรวะ
บับเบิ้ลบีเหรอ
เออบับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบี
ไม่เอาไม่อยากนั่ง มันนั่งข้างคนขับด้วย มีชีวิตรอดไหม
มารับด้วยมารับด้วยไม่เอา
นี่ดิฟดิฟโชว์ก่อนเลย
ไอ้ พี่เบิร์นเป็นไหมไอ้นี่ไง
ดักรอเลย
ตอนเนี้ย
นี่ไงร้านขนมนี่ปล้นเลยปล้นเลยปล้นเลย
เอาเอาเอาไหนสักคันนะ
เอ้ย
ร้านไหนร้านไหน
ร้านเนี้ยเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเซเว่นเนี่ย อ้าวมึงคุยอะไรล่ะไอ้สัตว์ฮะ
เอ้ย
เด็ก
ตีฟสปาร์ต้าไอ้เหี้ยตีฟสปาร์ต้านี่แหละมึงมึงคุยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อืมอืมเอาเหรอ
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไป
เดี๋ยวเราจะปล้นร้านนี้ไหมฮะ
เอาดาวมาฝากไว้
เดี๋ยวเราเรา mark mark จุดไว้ก่อนว่าร้านนี้
เอาเดี๋ยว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 
เอาคุณนะเอา
ไอ้ประตู
ประตูหลุด
ประตูปิวเลยที
ขาดเลย
ชิบ
เดียว
อ่ะ
หายตำรวจมาอีกแล้ว คุณอาเร็วตำรวจมามาเดินเฉยได้
เดี๋ยวเปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่
มันมีที่ไหนแล้วประตูเนี่ย
ก็มันหาประตูไม่เจอ
ร้านขนมอยู่ไหนนะตกลง
เนี่ยผม mark ไว้แล้วแต่ตอนนี้เราหนีตำรวจก่อน
อยู่ตรงนั้นแหละ
อันนี้ตำรวจกัน
อ่ะแล้วไปหา
เฮ้ยโอ้เราต้องพรางตัว
พังตัวพังตัวเร็วๆพังตัวพังตัว
พรางตัวพรางตัวพรางตัว
ชิบหาย
เอ้าแล้วมึงคุยอะไรไอ้สัตว์มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ ไอ้สัตว์
ไปดิเร็ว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 
ตีฟสปาร์ต้าตี
เร็วมัน
เพื่อน
ฟสปา
มามันมา
มาช่วยเพื่อนเพื่อน
ร์ต้า
เร็วเร็ว
โดนอยู่เพื่อนโดนตำรวจอยู่ฆ่าเพื่อนเร็วเอ้ยไม่ใช่ฆ่าตำรวจเร็ว
ไปเร็วเร็วขึ้นรถขึ้นรถนี่นี่
ถอยดิถอยดิมาด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วยดิไปไหนอะรอด้วยดิ
เร็ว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 ต่างคนต่างหนีเร็ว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 
ไปดิอุ้ยอุ้ยเข้าหน้าแล้ว
เร็ว
เออเออนั่นเออนั่น
ไปแล้วมองมองมอง
เออไปโอ้โหทางใครทางมัน
ไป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 แยกทางแล้วค่อยเจอกันเจอกันแยกหน้าเจอกันแยกหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยดิถอยดิ
ตัวกูละ
ไปเราไป
รถแม่งไอ้หอ
เอาไอ้สัตว์ทางตันเนี่ยแกตายแล้ว
สตีฟไปไหน
โอ้ลาก่อน
เข้าดิมันเปิดได้มันเปิดได้สตีฟ
คุณตำรวจครับผมมอบตัว ผมมอบตัวครับ
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
ผมมอบตัวเฮ้ยกูไม่ยอมด้วย
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมนี่คุณตี้ไปเร็วไปไปเราบอลเราเราเรานิดเดียวนิดเดียว
ไปไป
เออเปิดหัวเปิดหัวเออนั่นแหละ
นี่
อาจารย์เคปิดวอเฮ้ยเฮ้ยเขาได้ว่ะ
เข้าเลย ปิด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 ดิเฮ้ยเปิดทำไมเราปิดดิปิด
ปิดไฟอาจารย์ปิดวอดิ
ปิด ปิด ปิดปิดหวอก่อนปิดหวอเอาเฮ้ยเปิดไฟคันนี้หนักเลย
ปิดวอ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอาชิปหายละ
ปิดหวอก่อนแล้ววะนี่ปิดปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วทิปเข้ามา
ไม่เห็นห่าเลยกูตัวเป็นรูพุนหมดแล้ว
ทิปเฮ้ยมันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้วเข้ามาเข้ามา
โอ้ยเรียบร้อยกูกูตาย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 
เฮ้ยจริงเหรอ
กด X ไว้กด X ไว้มันตามคนอื่นอยู่
คุณอาตี้
เข้ามาดิไปทำอะไรข้างนอก เออกด X หมอบไว้หมอบไว้มันไม่เห็น
เอาเอาตาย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 
แต่มันไม่เห็นจริงเหรอ
กด X ไว้กด X มอมมอม เฮ้ยเห็นปะ
โอ้โห มันเห็นแล้วล่ะมันเห็นละ
ไปแล้วหนีกันหนีกัน กด X ไว้หมอบไว้เพื่อน เราจะรอดด้วยกัน
โอ้โห
เยี่ยมาเจอกันจะได้กูไปแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
เอาตัวใครตัวมันก่อนไหมเอาเจอรถรางแล้ววะ
เฮ้ยเจอรถรางแล้วเหรอ
เร็วเร็วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายคุณตี้เดี๋ยวซ้ายเออซ้ายซ้ายไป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 
ไปแล้วเออรอตำรวจไว้กูจะได้รอด
ไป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 เฮ้ยมีพอแล้วเว้ยเริ่มมีพอแล้วสามดาวแล้วกู
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหบู โอ้โห ยางแตกแล้วว่ะอาจารย์เคมอบตัวเหอะ
เออว่ะ ยังไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหคุณตี้กู
โอ้โห กูว่าต้องยอมแล้วล่ะหงายขนาดนี้ หงายขนาดนี้ก็ยอมเหอะ
ดูรถดูรถ
เอ๊ะจะออกไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเราออกไม่ได้ด้วย
เฮ้ยจะตามเขาทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยเฮ้ยรับด้วยไปด้วยการออกแม่งเลย
ไป โอ้โหเย็นขนาดนี้
เฮ้ยคุณตี้ไปด้วยไปด้วยเออ
ไปด้วยไปด้วยไปเราจะไปด้วยกันไปด้วยกัน
เย็นแค่ขนาดนี้เนี่ยนะ คนขับคนขับนั่งข้างคนขับดิ
เฮ้ยไปดิมันเฮ้ยมันไม่ไปวะ เฮ้ยอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ไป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 
โอ้เย็นแค่ขนาดนี้ไปเลยไปแล้ว
ปิดหวอดิปิดหวอปิดหวอ
เยี่ยสิบแปดฝนคนหนาว
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเรียบร้อยทางตัน
ตันเฮ้ยยังไม่ตันไปได้ไปได้ไปได้
ปิดบอปิดบอ
ไปได้ไปได้ไปได้
เออ ไปเลยไปเลยเออขึ้นเขาไป
เออ เฮ้ยเอาไว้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 
จะรอดจะรอด
เอาเอาเอา
ไอ้รอดไว้รอดไว้
ไปนอนฮอดิ เออต้นไม้ต้นไม้
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยตำรวจมาเฉียดวะ
เฮ้ยเราจับคนเป็นตัวประกันไหม
ไงวะ
ไหนๆก็ไม่รอดแล้วอ่ะ
มีด้วยเหรอ
แล้วดูรถดิโอ้โหรถแต่ละคัน
เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ
เออว่ะแหลกเหมือนกัน
ของไอ้คนอาร์ตี้ไง
ผมแรกผมแรก
เฮ้ยโอ้โหคันนี้รอดรอดเชื่อผม เชื่อผมคันนี้รอด
ไหนไหนไหน
ลงมาลงมา
แม่งนึกจะลงก็ลง
คันไหนคันไหนคันไหน
คันไหนอะ
คันนี้คันนี้เดี๋ยวผมขับเอง ผมขับ
ยิง
ไอ้สัตว์
ตาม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 ไป
แห้งเลยกู นี่ยังไม่ทันได้ปล้นเลยตายไปสามรอบแล้ว
ไอสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับรถผมนี่ยังหรูเลยผมบอกเลยจริงๆอ้าวแล้วตำรวจมาจอดขวางทางอะไรตรงนี้เนี่ย ไป เนี่ยผม
ไหนอะคันไหนอะ
นี่ไงบีบแต่เนี่ย
ดูไงมาแล้วเต็มทีมดูไง
เยสเค
ยังหรูเลยคันนี้
สุดยอด
อยู่กันได้เป็นขึ้นกันได้เป็นร้อย
นี่สายสองวะเนี่ย
ไปไหนเนี่ยสายแปดนะเว้ย
ไปเลยไปเลย
เอาอยู่บนหลังคา ง้อ
ผมอยู่บนหลังคานี่แล้ว อ่ายืนบนหัวเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางนู้นเลยพวก
กลับรถก่อนกลับรถกลับรถ
โอ้มีขับรถด้วยโอ้โห
อาจารย์เคเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลงไปปล้นนะ คือเดินเดินเข้าร้านขนมอ่ะแล้วก็ถือปืนจ่อที่เจ้าของร้านนะเดี๋ยวมันจะเอาเงินให้เรา
ได้ได้ได้
แต่มันจะไม่กดอันนี้เหรอ
ดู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 มันไปดูมันไปแต่ละทางโอ้โห
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวสงสารอยู่คนอยู่ข้างบนหน่อยเย็ดเคยืนนิ่งอย่างกับสายน้ำที่หลั่งไหล
นี่นี่นิ่งนิ่ง
นั่นแน่ไม่สนใจเป็นไงล่ะแน่
นิ่งนิ่งอ๋อ อ๋อ
โอ้
ชิว
อ๋อ
ไอไอคนยืนข้างบนนี่เรียนวิชาจากที่ไหนมา
นี่ขับขับยังไง
โอ้ติดดึบ
ชิวมาก
โอ้
สบายโน่นไปโน่นเลยน้อง
ไอ้จะกัดลงไปที่เท้าใช่ไหม
เฮ้ยมันยืนอยู่ได้ยังไงวะปกติมันต้องล้มแล้วนะ
ไม่มันถ้ารถถ้ารถใหญ่มันยืนได้ไง
นอ
โอ้โหแม่ง
เดี๋ยว
เอียงแม่งก็ยืนได้เฮียโคตร
แล้วเราจะไป
เย็ดเคนี่รถไต่ถังปะเนี่ยนี่ดูเท้าด้วยเขาวางฐานไว้ดีลองลองขึ้นด้าน
แข็งแกร่ง
เออ
ข้างดู ลองขึ้นด้านข้างดู เนี่ยเป็นไงมีย่อเท้าตามเนี่ย
เออเยี่ยมโอ้
โอ้ยแกยังอ่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจะตกจะตกจะตก
โอ้เฮ้ยลื่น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 เฮ้ยจะกะหมดแล้วจะกะหมดแล้วลื่นลื่นลื่น
เอ้ยเจอรถอะไรวะน่ะ
อันนี้มันรถไต่ถังหรือเปล่าเนี่ย
แม่งมีจักระด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเราจะขึ้นกันยังไง
เออนั่นเดี๋ยวผมหาทางขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นไหน นี่ไงขึ้นเลยขวานี่ขึ้นเลยไปไปไป
นี่ไงนี่ไงขวาขวาขวา
เออนั่นแหละ
อ้าแล้วตะแคง
ไอ้ไอคนข้างบนนี่แม่งโคตรสตรองเลย
อ่า จะตะแคงจะตะแคงจะอะไรผมขึ้นได้หมดเป็นไงเป็นไงเธอ
แม่งสตรองมาก
โอ้โห ดูถอยหลังขึ้นด้วย
รถแม่งโคตรแรงถอยหลังขึ้นเดี๋ยวก่อนตั้งลำดีๆแป๊บ
อ่ะตามสบายเลย ผมไม่ล้มอ่ะ
ข้างหน้าก็ขึ้นได้นะข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ตรงนี้ดิ
ว่าสตีฟมีปัญหาการขับรถแล้วนะ
เอาพี่เคเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
อ่า
โอ้โหขนาดไปสอบของจริงยังเป็นอาทิตย์
ให้ช่วยเข็นไหมอ่ะรอนั่นแป๊บนึงเดี๋ยวกูลงไปเข็นก่อน
อ่ะเรียบร้อยติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวกูลงไปเข็นก่อนอย่าเพิ่งดิ
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้ขึ้นทางอื่นดีกว่าตรงนี้มันชันเกินขึ้นไม่ได้
ไม่ตาย จะไปเข็นให้ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปในรถดีกว่า เข้าไปดูบรรยากาศหน่อย
ชิ้นไหนพี่ชิ้นไหนพี่ เออเนี่ยขึ้นตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
คิดนะ เออ ผมบอกให้คุณขึ้นตรงนี้ตั้งแต่แรก
เฮ้ยชูนิ้วกลางกดอะไรนะ
กด
อ่า
คลิกขวา
เปลี่ยนอาวุธเป็นมือครับพี่ แล้วก็คลิกขวาเอา
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
เฮ้ยคันคันนี้แม่งเท่ว่ะ
ไหนเงี้ยเหรอ
อ่านี่ไง
โอ้โห
โดดโดดโดด
เอาก็ได้นะมีนะเอา
อ่า เอาไปเลยไอ้
พี่ไม่หันดูข้างหลังบ้างเหรอ
ชอปเฟอร์
เอาปืนหายเลย
ไอ้
เอาไปเอาไปเอาไป
ตายบ่อยจัดปืนหายเลยคนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปปล้นเดี๋ยวไปปล้นกันหมดเลยนะสามคนเดี๋ยวผมรอข้างนอก
มือสั่นเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาใช่ไหม อ่ะไป
ทำไมคุณโคตรเสียสละเลยวะ
ผมสตาร์ทรถรอ
ภารกิจคนนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ไฟแดงเหรอไอสัตว์ไม่ต้องมีเกะกะ
แม่งโคตรทำลายล้างเลย
ไฟแดงไฟแดงนี่ผ่าน
เกะกะบอกเลย
โอ้ยหัวโยกหัวโยก
ไปปล้นเดี๋ยวผมรอตรงนี้ดูต้นทางให้ไปปล้นด้วยผมเอาสปาร์ต้าไปปล้น
ปะ อ้าวมึงอะไรมึงเนี่ยฮะไอ้แว่น
อ่าอ่าอ่าเอามีเรื่องกับเพื่อนกูเหรอฮะฮะมึงมีเรื่องกับเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยปั๊มปิดเฮ้ย
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลืมลืมมันต่อยเพลินไปหน่อย
ปั๊มปิดปั๊มปิด
ฮะ
ปั๊มปิด
เอามันบอกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
มันปิดเนี่ย
อ้าว อ้าวทำไมมันปิดอ่ะ
โอ้โหคุณสตีฟ จบ
ปั๊มมันปิดอ่ะ
เอ้าไอ้
โอ้โห
มึงปิดอะไรเนี่ย
จบ
โอ้
เฟลเลย
จ่าเราด้วยจ่าจ่า
เฮ้ยเข้ารถดีกว่า
โอ้
โอ้
ดูเขาจอดรถ
แบบจอดรถโคตร advance อย่าบอกนะกูต้องพาหนีตำรวจด้วยเนี่ย
ไปไปไปเดี๋ยว ผมดูเดี๋ยวผมดูต้นหนให้
ต้นทาง
เฮ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง
เอาแล้วเอาแย่งขึ้นรถแล้วแย่งขึ้นรถแล้วเอาตีไปแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวข้างในดีกว่าข้างในดีกว่าวะ
โอ้ย
ไปอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแค่กูสะกิดนี่แห้งเลยวะ ไอ้แก๊งบิ๊กไบค์นี่ผมนี่ดูคติของจริง
เออนี่ อ๋อ
แน่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
อยู่ไหนกันวะ
ยกหน้าเห็นป่ะเออได้ป่ะทำได้ป่ะ
นี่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 กูยกสูงกว่าด้วย
เฮ้ยยกไงวะยกไงวะยกไงวะ
ผมทำไงวะ เย้เจ้
คุณอาอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่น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 
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าแว้นสายแปดอีก
ไปดิ
คุณอาเจอป่ะ
โอ้ยมาชนทำไมเรา
อ๋อ เหรอเหรอ
เฮ้ยตามสตีฟไปเร็วตามสตีฟไป
เฮ้ยยกได้ไม่ได้
ยกหน้ายกหน้า
ผมนี่ยกอย่างไกลอ่ะ
เฮ้ยมันไหวยังวะไอ้รถกูมัน นุ่งนิ่งนุ่งแกะแล้วเกินรถกู
อาจารย์เก๋
ฮะ
ไป
เดี๋ยวรอคุณอาก่อนไอ้เหี้ยรถรถอย่างเก่าอ่ะดูดิ
เฮ้ย
แม่ง
เอ้ยโอ้โหนายรถนายนี่กี่ซีซีวะ
โคตร street เลย
โอ้
เนี่ย
ดูดิ
สุดยอดเลย
คลาสสิก
นี่ชนทิ้งแม่งเลยสัตว์
รุ่นนี้รุ่นเก่ารุ่นคลาสสิก
แม่งโคตรคลาสสิก
ไป <laughs>
ไป
กูกูซ้อนผิดคนแล้ว กูซ้อนรถผิดคนแล้ว
แม่งโคตรเกรียนเลย
ทำได้ไงวะ
วันนี้ก็ไม่ได้ปล้น
ไปหาร้านขนมดีกว่า
คุณ
ไป
คุณอาบอกว่าคุณเซ็งกูถอน
ไป คุณอา
เสือหมอบเสือหมอบเสือหมอบหมอบ
อ๋อ
โอ้ยเฮฟวี่เฮฟวี่
ไปไหน โอ้ยแม่งรถแม่งแรงกว่าเยอะเลยว่ะ
บีบแต่บีบแต่ไปแบม
ไม่หรอกผมแหลกมั้งพี่
แล้วมันเปลี่ยนเกียร์ไงวะ เปลี่ยนเกียร์ไงอ่ะ
ออโต้ออโต้
งัดงัดงัดตีนซ้ายขึ้นพี่
ตบลงก่อนดิตบลงก่อนดิเกณฑ์หนึ่งตบลง
กำซ้ายก่อนนะ
เออ มันทำอะไรของมันวะ
โอ้ระดับนี้แล้วนี่นี่ นี่
ไหนวะไปไหนหมดละ
เอ อเกาะกลางเกาะกลางเกาะ
ไม่ได้แดกหรอกเกาะกลางอะ
รถข้างหน้า
เดี๋ยวนะ นี่เราออกตัวเมืองมาเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้า
เออ
เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบ
อ้าวเฮ้ยแล้วกูไปเอาหมวกกันน็อกมาจากไหนใส่วะเนี่ย
นี่ร้านร้านขนมอยู่
อ่าอยู่อะไรตรงเนี้ย
โอ้ย
ประมาณแถวนี้แถวนี้แถวนี้
ไหนไหน
ไปไปซ้าย
ไป
ไอ้เขาใหญ่ขึ้นเขาใหญ่ขึ้น
โอ้ย
<laughs> เขาใหญ่เขาใหญ่
ชนไม่เกรงใจสีเน็กไทกูเลย เอา
เดี๋ยวลงก่อนลงก่อนเออมา
คุณครับคุณครับ
ครับครับ
คุณเคครับ
ว่าไงฮะ
คุณทำอย่างนี้มันมันไม่ถูกต้องนะครับ
ฮะ
โน่นอยู่ข้างหน้าโน่นอะไรข้างหลังแล้ว
<coughs> เอาไอ้อ้วน
<laughs> ไอ้จัดเหยียบแม่งเลยเนี่ย
เอาประตู เอาจะเอาโอ้โหกระทืบโอ้โหมึงหยามกูมากโอ้โหเก่งโอ้ยมันเก่งโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่งหลบ
เฮ้ยมันหลบด้วยมันหลบด้วยไอ้เหี้ยมันเป็น
โอ้ยเชี่ยแม่งเก่ง
เออตัวตัว
มวยเว้ย
เอาดิเอาดิ
ตัวตัว เอาดิ
เอาดิโอ้ย
เอาดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
ขาขาด
ไอ้เหี้ยแม่งสู้ไม่ได้เลยอะไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันไปมันไม่เอารถด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเราอะไรเรา
ไอ้มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอ
อยู่ สลบแล้วสลบแล้ว
เหี้ยทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์
มึงจะเอาเหรอฮะไอ้สัตว์
ยังไงมึงยังไง
มันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มึงโดนแล้วผมล่วงแล้วบัดเดียวล่วงแล้ว
มึงเก่งนักเหรอฮะ หืม
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
มึงเก่งนักเหรอ
กูถอยกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
เฮ้ยมีระเบิดไอ้เหี้ยไปดีกว่ากู
มึงเก่งนักเหรอฮะไอ้สัตว์ ยังไง
มันหลับแล้วน็อกแล้วมั้ง
นี่นะมึง
มีระเบิดด้วยระเบิดรวมรวมด้วย
เออมึงเก่งนักเหรอนี่กูเผาให้ด้วยสัตว์
ไอ้สัตว์นี่
ไอ้โกงตูดด้วยนะใต้โกงตูดด้วย มาแล้วเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตาย
ไปยังไงอะ
อะไร อะ
ตำรวจโดนแล้ว
โดนรถชนตาย นี่โอ้โหรถผมนี่สุดยอดขึ้นคันนี้แล้วไม่มีใครเจ็บไม่มีใครป่วยแน่นอน
Fuck you. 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 Fuck you.
เดี๋ยวหาหาร้านขนมก่อน ไอ้ร้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมันสู้มันสู้เอาเว้ยบวกเว้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาดิ มึงสู้เหรอไอสัตว์มึงสู้เหรอฮะมึงสู้เหรอ
ไอ้นี่ก็เดือดจังเลย
มึงเก่งเหรอฮะไอสัตว์มึงเก่งเหรอ
เฮ้ยแม่งโหจ่าตีแม่งสุดยอดเลยว่ะทำผู้หญิง สุดยอด
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเข้าได้แล้ว
ไอ้นี่ใช่ร้านขนมปะวะ
ใช่ใช่ใช่ปล้นแล้วนี่
นั่นไงติดดาวแล้วดาวมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงร้านขนมเฮ้ยปล้นเลยปล้นเลย
มันมันติดดาวอยู่
เฮ้ยนี่ไงปล้นแล้วปล้นแล้วเนี่ยมันเอาเอากำลังเอาตังค์ให้เร็วจัน
ตังมาตังมา
เออ
ตังมาตังมา
เอาตังมาไอ้หนุ่ม
เร็ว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 
โอ้โหไอ้เหี้ยปล้นทั้งทีปล้นร้านขนม
รีบกดดิวะ ถอยไป
เดี๋ยวมันกำลังตังให้กำลังตังให้
เออตังมาขอบใจมากไป
ไป ไปเฮ้ยตำรวจ
ไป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  ขึ้นรถเราขึ้นรถเรา เร็วเร็วด่วนเลยด่วนเลยเอ้าเอ้า
ร้อย
เอ้าแห้งไปแล้วหนึ่ง
ที่เลย
เฮ้ยผิดคันเดียวดิ
เอา เอา
ไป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 
ไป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 โอ้โหโอ้โห โอ้เราคงไม่รอด เราคงไม่รอด อาจารย์เคเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมจะเอาตังค์มาแบ่งกันคนละพัน
เอาดาวมาแปะด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาดาวแปะด้วยสามดาวด้วย
โอ้โห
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 เดี๋ยวจานขึ้นจาน
ประสานแง ไปไหนแล้ว
เอาเอาโอ้โหจะขึ้น
แต่ไม่
โอ้โหขึ้นนี่ใจเย็นมาก
ปิดประตูไว้ โอ้ยสองคนข้างหลังนี่นั่งสบายชิลมากเปิดประตูด้วยนะ
เปิดประตูยิงด้วยอ่ะเออดิ
รับลม รับลมหน่อย
โอ้ยโป่งโป่งโป่งข้างหน้าโป่ง
หลบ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  โอ้สามดาวเลยเหรองี้ก็โดนฮอเดนี่ไงฮอตามมาแล้วเนี่ย
สามดาวเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาปืนยิงมาเนี่ยฮอ
ปืนอะไรอ่ะปืนอยู่ที่ตีบอ่ะปืนดีๆอ่ะ เฮ้ยตำรวจดักข้างหน้าสองคัน
ไม่ได้แดกกูหรอกกูนี่ระดับจ่า อุ้ย
โอ้ย
แม่งนี่ต้องสูตรนี้แล้วล่ะ
โหแม่งระยะประชิดมาก เฮ้ยยิงไม่ได้มันติดมันมันอยู่มุมบนอ่ะ
ไม่มีมุมยิงมันอะ
นี่มีมุมยิงไหมเนี่ย
อ่ะมีมุมยัง มี
ไม่มี
ยิงได้
มันมัน
อยู่
ยัง
เงยไม่ถึงอ่ะมันเงยไม่ถึงอ่ะ
ข้างหลังนี่
แม่งจมดินเลยวะ
ไปไปไปให้
เงยไหม
ไม่เห็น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 
ไกลๆก่อน
ไหนวะอยู่ไหนวะ
หนีเลยหนีเลยโอ้โหยันเคทิ้งดิ่ง โอ้ยข้างหลังมึงมึงเกาะกันยังไงวะน่ะโคตรสุดยอดเลย
เอ้ยเราไปได้เรายังหนีได้
โอ้ย ไปไปต่อไปต่อ
เรายังหนีได้
ชีวิตต้องสู้
โอ้โหนี่มัน หน่วยอะไรเยอะแยะวะ
มาหมดนี่นะ
โอ้โหโอ้โหสู้สู้มันสู้มัน
ยิงแม่งหมดอ่ะ
เออแค่ร้านขนมร้านเดียวนี่มึงขนาดนี้เลยวะ ไอ้เหี้ยกูปล้นมาพันเดียว
มี อาร์พีจีป่ะวะ
คนมาพันเดียวแม่งมาทั้งโรงพักเลย
แม่งไม่ใช่ทาโร่
ไอ้อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวางไอ้เวรถอยไป
นี่ไม่ใช่แค่โรงพักแล้วนี่แม่งทั้งจังหวัดอะบอกเลย
ขวางทางยิงแม่งหมดเลยนะ
ปืนหมดแล้วกระสุนปืนหมดแล้ว
คือการอยู่รอดของเรา ไอ้เหี้ยฮอแม่งยังตามมาอีก
แล้วรถแม่งแรงกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ เฮ้ยแค่แรงอัพ
เฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยรถแม่งเท่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสนใจ
อ้าว
<laughs> หนีให้รอดก่อน
ค่อยสนเดี๋ยวค่อยสน
ดาวอยู่ดาวอยู่ยังไม่หาย
หลบไปพ้นก่อนหลบไปพ้นก่อน
ไอ้ดาวกระพริบดาวกระพริบ
ไปกระพริบแล้วกระพริบแล้ว
โอ้โหแล้วจอดจอดทำไมล่ะ
จอดไหมอ่ะ
จอดไง
เอาไอ้เหี้ยยางหมด ต้องเปลี่ยนรถแล้วยางหมดยางหมดนี่นี่เจอรถบรรทุกแล้วไปรถบรรทุกดีกว่า ยางหมดยางหมดลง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 
เดี๋ยวนะ
นี่คันนี้คันนี้คันนี้ เออใจเคเร็ว ใจเคขึ้นรถผมนี่คันนี้คันนี้
อ้าวคันนั้นเหรอ
คันนี้คันนี้
โอ้แล้วขยับด้วยนะโอ้โห
อ้าว
ขึ้น
อะไรเนี่ยไอไอไออ้วนไอสัตว์
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้เอา Hummer ก็ได้ไป Hummer Hummer Hummer
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวโดนชนโดนชนเห็นไหมโอ้ย กูว่าที่จะรอดจะรอดกูว่าตายแน่
เอาอาจารย์เคไปไหนแล้วอ่ะ
แห้งดิครับ
เอา
แม่งขึ้นรถได้แม่งเหยียบเลยอ่ะ
ไปน้อง
อาจารย์ ผมมารับแล้วโอ้โห
ไหนไหน
ฮัมเมอร์เลยคันนี้
ไปดิ โอ้กูว่าตายเพราะถอยเข้าถอยออกนี่เลยวะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้โหระดับไหนแล้ว
ไหนมารับมารับมารับ
ยาง ยางแตก
ยางไม่แตกยังไม่แตก
ดูยางหน้าสิ
เออว่ะยางไปแล้ว
เออเหลือแต่แม็กนะ
เฮ้ยเฮ้ยรถบ้านรถบ้าน
คันใหม่คันใหม่คันใหม่
<laughs>
ไหนมารับดิ
อาจารย์เร็ว
เนี่ยรออยู่เออมามามา อุ้ย มารับดีๆไม่ได้เลย
อาจารย์คันนี้คันนี้คันนี้
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถยางแตกแล้วยาง
อันไหนอีกอะ
นี่เนี่ยคันเนี้ย
แตกแล้วยางแตกแล้ว
ไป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 
ไม่ขึ้นไงวะ
กูว่าอาจารย์เคเนี่ยลุงลังสุดละจริง
มันได้สองคนได้สองคน
มันไปได้แค่สองคนเอาขึ้นหลังก็ได้วะเอาไป
แม่งเอ้ย
เฮ้ยคันหน้าเลยคันหน้าเลยไปแล้วแล้วแล้ว
<laughs>
อะไรจะขึ้น
มันขึ้นมันขึ้นได้กี่คนนะสองคนใช่ไหม
สองคน
อืมอืมอืม แม่งขึ้นได้โอ้ย จนได้ ไอ้เหี้ยจบแล้ว
แม่งลุกขึ้นมาตาย
จบแล้ว อืมหืมหืม
เฮ้ยมึงเอากูเหรอ ฮะ ไอ้ติ๊บติ๊บ
เออ
ติ๊บติ๊บ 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 โอ้โห
ไอ้เหี้ยหัวแตกเลย
ตายห่า